ไม่เจอเสร็จเราก็ต้องกลับมาตอนเย็น
อ่า
ตอนนี้เขาเลิกงาน
อืม
ก็ไม่เจอเจอบ้างไม่เจอบ้างหรือเจอแล้วไม่คุยก็มี
ไม่เจออีก อืม
เป็นอย่างเงี้ยทุกวัน
คุณทักไหมคุณทักเขาไหมเวลาเจอ
ทักทุกครั้งผมอยู่ในรถแล้วก็ดักรอ
แล้วเขาไม่
แล้ว
แล้วเขาไม่คุยกับคุณ
ไม่คุย
คุณทักไหม
บ้านผมอยู่พระราม 2อ่ะแต่แฟนตอนนั้นคนที่ผมไปเนี่ยคืออยู่พระราม 9
โอ
แล้วผมต้องไป้เช้าเย็นเช้าเย็นจนผมรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วผมก็เลยไปเปิด
อ่า
โรงแรมนอนเป็นเดือน ที่พระราม 9 จริง
เพื่อ ที่จะใกล้หน่อย
ใช่เพื่อที่จะใกล้ผมก็อยู่ตรงนั้นเลย
เอาแสดงว่าเอาจริงเอาจริงนะ
มันขนลุกแทนผู้หญิงคนนั้นอะ
อืม แล้วมันจบยังไงฮะ
มันจบเลยคุณ
มันก็จบตรงที่เขาก็เริ่มใจอ่อน
เฮ้ยใจเรามันบางอะไรขนาดนั้น
เขาก็ไปตามสาวคนหนึ่งที่แบบว่า จะต้องไปเจอเขาทุกวัน ตั้งแต่ เขาก่อนเข้างานตอนนั้นเขาทำงานออฟฟิศ
นอกวงการถูกไหม
นอกวงการ
นอกวงการ
ครับ
ก็ก่อนเขาเข้างานซึ่งบางทีเราไป
อืม
เราก็ไม่รู้ว่าเขามางานกี่โมง
อืม
ก็ต้องไปดักตั้งแต่7 8 7 8 โมง9 โมง
โอ้โหโอ้โห
เขาเป็นแฟนเราไหมหรือว่าเราจีบหรือแค่อยากเจอหน้า
เขาเคยเป็นแฟนเรา
อ่า
สิ่งที่เราทำคือเราง้อเขา
ใช่
โอเค
แต่มันเป็นการง้อที่แบบผม ทรมานเหมือนกันเพราะเราไม่รู้เลยว่า เราจะมีโอกาส
อืม
เพราะมันด้วยระยะเวลามันนานมากและทุก
อืม
คุณไปดักเจอเขา
ที่อย่าง ใช่คือต้องไปดักตั้งแต่เช้าซึ่งเราไม่สามารถรู้เลยว่าจะเจอหรือไม่เจอ7 7 8 9 เราไม่รู้ว่าเขาจะเข้างานแล้วจะมากี่โมงมันแค่ได้แต่ไปดักแล้วก็ถือ
อืม อืม
อาหารขนมนู่นนี่
อ่า
แล้วพอเจอแล้วยังไง
ไม่เจอเลยครับ
ยื่นขนมไม่เคยเจอเลย
พอไม่เจอเสร็จเราก็ต้องกลับมาตอนเย็น
อ่า
ตอนนี้เขาเลิกงาน
อืม
ก็ไม่เจอเจอบ้างไม่เจอบ้างหรือเจอแล้วไม่คุยก็มี
ไม่เจออีก อืม
เป็นอย่างเงี้ยทุกวัน
คุณทักไหมคุณทักเขาไหมเวลาเจอ
ทักทุกครั้งผมอยู่ในรถแล้วก็ดักรอ
แล้วเขาไม่
แล้ว
แล้วเขาไม่คุยกับคุณ
ไม่คุย
คุณทักไหม
บ้านผมอยู่พระราม 2อ่ะแต่แฟนตอนนั้นคนที่ผมไปเนี่ยคืออยู่พระราม 9
โอ
แล้วผมต้องไป้เช้าเย็นเช้าเย็นจนผมรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วผมก็เลยไปเปิด
อ่า
โรงแรมนอนเป็นเดือน ที่พระราม 9 จริง
เพื่อที่จะใกล้หน่อย
ใช่เพื่อที่จะใกล้ผมก็อยู่ตรงนั้นเลย
เอาแสดงว่าเอาจริงเอาจริงนะ
มันขนลุกแทนผู้หญิงคนนั้นอะ
อืม แล้วมันจบยังไงฮะ
มันจบเลยคุณ
มันก็จบตรงที่เขาก็เริ่มใจอ่อนก็คือแบบว่า
อืม
มัน success
ขอแค่แบบ
อืม
ไปคุยไปกินข้าวกันข้าวเย็น ก็ไปกินข้าวกันแล้วก็เริ่มคุยเริ่มอะไรเงี้ยแต่พอบางช่วงแรกๆที่พอเราพูดถึงเรื่องจะเริ่มเข้าบทบาทง้อเนี่ย
อืม
เขากลับเลย
อ๋อคือเขาไม่ได้อยากกลับมาเป็นเหมือนเดิม
ใช่
อืม
แค่แต่โอเคฉันยังคุยกับคุณได้นะกินข้าวคุณได้นะ
ใช่ เราไปเร่งรัดไม่ได้ เรารู้แล้วว่าพอเราเอ่ยปุ๊บเขาไม่โอเคเลยแล้วเขาก็จะไม่เจอเราไปอีก
ค่อยๆไปเลย อืม
เพราะกลัวเราไป
อาทิตย์หนึ่ง มันก็เลยเป็นอย่างเงี้ยเป็นการที่แบบไปโผล่
อึดอัด
ไปเซอร์ไพรส์เอาขนมไปฝากไปกินข้าวกันเป็นอยู่เงี้ยเป็นประมาณอยู่หลายเดือน
อ่า
จนวันหนึ่ง
จนสุดท้าย
ก็
เขาเป็นใครคนคนนั้น
ได้มี ก็คือเมียผมตอนนี้แหละ
โอ้ โอเค
ก็เป็นภรรยาผมตอนนี้
ถือว่าคุณ success นะ ภรรยาคุณง้อยากเหมือนกันเนาะ
ยากแล้วเขาเป็น คือ เราก็เจอผู้หญิงมาเยอะผ่านผู้หญิงมาเยอะแล้วก็ผู้หญิงก็โชคดีที่ผมจังหวะที่ผมเป็นเจอผู้หญิงเนี่ยผู้หญิงเป็นคนดีทุกคนนะ
อืม อืม
เป็นคนดีทุกคน
เราที่เองที่ <laughs>
เราเนี่ยแหละเองที่ไม่ดี ช่วงวัยรุ่นนะก็เป็นแบบช่วงที่แบบกำลังแบบ
อ้าววัยรุ่นวัยรุ่นห้าวห้าว
สาวอ่ะ
อืม
เออ
ก็มีอาจจะมีคุยเจ้าชู้นู่นนี่หลายคนอะไรเงี้ย
อืม
แล้ว ทุกคนเนี่ย ส่วนใหญ่จะตามใจเรา
อืม
ตามใจแต่คนเนี้ยไม่เคยตามใจตั้งแต่คบเลย
อืม
ไม่เคยยอมเลยแล้วมันเหมือนแบบวันหนึ่งเราได้เขาเป็นแฟน
อืม
แล้วเราทำผิดกับเขา
อืม
โอ้โหมันทำเราเข็ดเหมือนกัน
กลัวไปเลย
เข็ดในการที่แบบเอาง่ายหยิบโทรศัพท์เรามือสั่นแล้วอะเราก็แบบ
กลัว
ทุกอย่างต้องเคลียร์ต้องไม่มีแอบคุยกับใครนู่นนี่ต้องเป๊ะทุกอย่าง
อื ม
แล้ววันนี้เคลียร์ยังโทรศัพท์เคลียร์ยัง
อ๋อไม่มีนะครับตอนนี้ฝากโทรศัพท์ได้เลย
เอาไม่มี